สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ นี่คือวิดีโอจากกรุงเอดินบะระประเทศสกอตแลนด์ วันนี้ก็เป็นวันที่ ฝนตกแต่เช้าเลยนะฮะ ตอนแรกกะว่าจะขึ้นไปดู Calton Hill นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวอ ลองเดินมาตรงบริเวณ Holyrood Palace ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ก็จะวกไปที่ Calton Hill อีกที ซึ่งก็ไม่ได้คิดว่าไม่ได้ไม่น่าจะไกลกันถ้าดูจากแผนที่นะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือ ฝนก็ตกพรำๆนะ ตอนนี้ก็เดินอยู่บนถนนรอยัลไมล์นะครับ ซึ่งเป็นถนนระยะทางหนึ่งไมล์จากบริเวณ เอดินบะระ Castle นะครับ ก็คือปราสาทเอดินบะระนะไปจนถึงพระราชวังฮอลลีรูดนะครับผม โก กอร์ดอนนิโคลสัน กอร์ดอนนิโคลสัน kilt maker นะฮะ kilt ก็คือเป็นอ่าเป็นกระโปรงของ ชาวผู้ชายชาวสกอตนี่ก็เป็นกระโปรงสกอตอะนะ คือที่นี่เนี่ย ถนนสายเนี่ยมีปราสาทเต็มไปหมดเลยนะ คือทุกที่คือปราสาทนะฮะดู จะมีตรอกซอกซอยต่างๆ อย่างนี้นะ ซึ่งเรียกว่า close นะครับ ก็จะเป็นตรอกนะครับ ที่เชื่อมผ่านระหว่าง หมู่ตึก เหล่านี้นะครับผม มี Museum of Edinburgh ยังไม่เปิดนะ มาเดินต่อ บางตึกเนี่ยก็ยังเป็นสีอิฐนะครับ เหมือนเป็นสีคงเดิมฮะ แต่บางตึกเนี่ยก็จะมีการทาสีที่บริเวณชั้นล่างนะ เป็นสีสันสวยงามนะครับ อย่างเช่นที่ Victoria Street นะครับ นี้นี่มีขายของคริสต์มาสด้วย น่ารักเลยทีเดียว แล้วก็จะมีผ้าลายสกอตร้านนี้ขาย ตัว Highland Cow นะนี่เลยขนปุกปุยน่ารัก แล้วก็ตัว Loch Ness นะครับ นี่ เป็นก็ด้วยเหมือนกันเนาะ Highland Cow แล้วก็มีตัว Loch Ness ตรงนี้ก็เป็นร้าน เบอร์เกอร์ขาหมูนะฮะเบอร์เกอร์หมูร้านอ้องนะฮะตรงนี้ก็จะใกล้ๆกับพระราชวังฮอลลีรูดนะฮะ อ่าเดินมาใกล้ๆจะถึง Holyrood Palace แล้วครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตึกอ่ารัฐสภาของ สกอตแลนด์นะครับ เป็น Parliament House ของสกอตแลนด์นั่นเองนะฮะ ก็จะมีรูปร่างที่โมเดิร์นนะฮะ ออกแบบด้านข้างนี้สวยงามเลยทีเดียว ซึ่งจริงๆเนี่ยภายในตัว ห้องประชุมสภาเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปชมฟรีได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปตอนที่เขาประชุมสภากันได้ด้วยนะฮะ ก็จะอยู่บริบริเวณหน้า Holyrood Palace นะฮะ ตรงนี้นี่เอง นี่เลย นะคือปลายถนนรอยัลไมล์นะอันนี้คือรอยัลไมล์นะตอนนี้ก็เดินมาถึงหน้าบริเวณพระราชวัง Holyrood Palace แล้วนะครับเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราดูกันอ่ะตรงนี้นะ อ่ะตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นตึกรัฐสภานะครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่า ตึกรัฐสภาของสกอตแลนด์นะครับ อยู่ตรงนี้นี่เองนะ ส่วนตรงนั้นก็เป็น ภูเขาอาร์เธอร์ซีทนะฮะ แล้วก็ขยับมาตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทางเข้าพระราชวังฮอลลีรูดนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูตรงรั้วนะครับมันเข้าไปไม่ได้นะต้องซื้อตั๋วเข้าไป นี่ก็เป็นพระราชวัง ฮอลลีรูดพาเลซนะครับ ก็เป็นพระราชวังที่เก่าแก่นะครับมาตั้งแต่สมัย กษัตริย์สกอตแลนด์นะครับแล้วก็มีการปรับปรุงต่อเติมอยู่เรื่อยๆนะครับล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นพระราชวังที่ควีนอลิซาเบธที่สองเนี่ยจะแปรพระราชฐานมาประทับที่สกอตแลนด์นะครับซึ่งจริงๆอีกที่หนึ่งเนี่ยก็จะอยู่บริเวณไฮแลนด์นะก็คือที่พระราชวังบอลเมอรัลนะครับ อืมอันนี้ก็ซูมให้ดูใกล้ๆนะ สวยงามเลยทีเดียวเป็นปราสาทนะเป็นยอดปราสาท ตรงนี้ก็จะเป็นตรายูนิคอร์นนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสกอตแลนด์นะครับปรากฏบนตราแผ่นดินนะครับคู่กับสิงโตนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอังกฤษนั่นเองนะ พอปรากฏทั้งสองคู่กันเนี่ยก็จะเป็นตราแผ่นดินของสหราชอาณาจักรนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นหน้าประตู Holyrood Palace นะฮะ สวยงามมากตรงนี้ก็จะอยู่หน้าประตู Holyrood Palace นะครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นทางออกตรงด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นรัฐสภาของสกอตแลนด์นั่นเองส่วนข้างหน้าผมเนี่ยอ่าก็จะเป็น ภูเขา ยอดตัดนะครับซึ่งสามารถเดินขึ้นไปได้นะตรงนี้ก็จะเป็นอาร์เธอร์ซีท นะครับภูเขานะสามารถที่จะเดินขึ้นไปชมวิวเมืองเอดินบะระ จากข้างบนได้นะครับ ก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับที่ขึ้นไปนะ แต่ต้องใช้เวลาหน่อยแล้วก็ใช้แรงกายนะแล้วก็ตอนนี้ฝนตกด้วย ขึ้นไม่ได้แน่นอน อพามาเดินดู Holyrood Palace อีกมุมนะนี่เลย สวยงามจริงๆ ด้านหน้าก็จะมีเหมือนเป็นลักษณะน้ำพุนะฮะ หน้ามาวางตรงนี้นะ มาถ่ายนกเล่นน้ำกันนะเพลินเลยทีเดียวเอาบินหนีละ ตรงนี้ก็เป็น Arthur's Seat นะตรงนี้ นี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็น รัฐสภาสกอตแลนด์นะครับตรงนี้ก็เป็น Queen Gallery นะครับ มาถ่ายด้านหน้าหน่อยนะครับด้านหน้าพระราชวังฮอลลีรูดนะก็เป็น Queen Gallery นะฮะ แต่ยังปิดอยู่สิงโตนะ ข้างหนึ่งก็ถือพระแสงดาบนะครับอีกข้างก็คือถือคทานะแล้วก็ ยืนอยู่บน พระมหาพิชัยมงกุฎนะ เป็น The Queen's Gallery อ่าชมพระราชวังฮอลลีรูดแล้วก็ รัฐสภาจากด้านนอกไปพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะเดินไปที่ Calton Hill กันต่อนะฮะตอนนี้ฝนก็ยังตกนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป Calton Hill กันนะฮะ ไม่รู้ขึ้นทางนี้หรือเปล่า เป็นทางที่ ลึกลับซับซ้อนมากเลยทีเดียว ด้านล่างตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นสถานีรถไฟอีดินเบอระเวเบอรี่นะฮะ ซูมดูรถไฟนะฮะ แล้วก็ ตรงนั้นก็จะเป็นเขตโอลด์ทาวน์นะไกลๆที่หมอกได้ กินไปที่เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นเอดินบะระคาสเซิลนะครับ นี่รถไฟมาพอดี และผมก็เดินมาถึง Calton Hill แล้วนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น คล้ายๆวิหารเสากรีกนะฮะ ซึ่งเขาบอกว่า เป็นการสร้างที่เลียนแบบมาจากวิหารพาร์เทนอนนะในกรุงเอเธนประเทศกรีซนะครับ และจากฝนที่ตกพรำๆเนี่ยตอนนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆละ อากาศจากที่เย็นๆเนี่ยพอลมพัดเนี่ยก็หนาวไปเลย เท่าที่เดินผ่านมาเนี่ยก็เห็นมีคนมาวิ่งกัน อยู่นะฮะ วิ่งกันกลางฝนเลยนะ อันนี้นะฮะก็เป็น เหมือนเป็นเสากรีกวิหารกรีกพาเทนอนนะฮะ อันนี้ก็ไม่ได้หาข้อมูลมาว่าเขาสร้างไม่เสร็จหรือว่าตั้งใจจะสร้างให้เท่านี้นะ นี่ จริงๆก็มีชื่อด้วยนะครับ ชื่อว่า National Monument of Scotland นะครับ ส่วนที่อยู่ ฝั่งนี้นะ ก็มีชื่อว่า Nelson Monument นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนิดนึงนะฮะ ฝนตกๆก็ยังเดินได้ อันนี้เลย ด้านซ้ายก็จะเป็น National Monument of Scotland ที่มีลักษณะคล้ายๆกับ วิหารพาเทนอนในประเทศกรีซนะครับ แล้วก็ข้างขวาเป็น Nelson Monument นะฮะ ส่วนจุดไฮไลท์ที่หลายๆคนชอบมาถ่ายรูปนะครับ ก็จะเป็นจุดนี้นะฮะ วงเล็บนะครับในยามที่ฝนไม่ตกนะครับ ถ้าถ่ายตอนเช้าหรือว่าถ่ายตอนเย็นที่มันเป็นแสง twilight นะ ก็จะสวยงามมากเลยทีเดียวนะ ก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยชื่อว่า Dugald Stewart Monument นะฮะ แล้วก็จะเป็นมุมมหาชนที่ใครขึ้นมา บริเวณ Calton Hill เนี่ยก็จะถ่ายมุมนี้นะครับ ยิ่งเป็นแสงพระอาทิตย์ตอนเช้าหรือว่ายามเย็นเนี่ยที่สาดส่องกระทบกับ ตัวเมืองนะครับ ก็ ยิ่งสวยงามนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือฝนตกนะครับฝนตก จะหนักเลยด้วยนะฮะ สวยงามเลยทีเดียว อ่ะ เดี๋ยวแพนกล้องไปรอบๆเมืองนะฮะ นี่ จะเห็นว่า หมอกจัดมากๆ ตรงบริเวณหอนาฬิกาตรงนั้นนะครับ เมื่อคืนเนี่ยก็ประดับแสงไฟสวยงามนะเป็นสีส้มเหลืองเป็นสีชมพูนะสวยงามเลยทีเดียวนะ ตรงนี้ก็คือโรงแรมเดอะบาลมอรัลนะครับ โรงแรมเดอะบาลมอรัลเป็นโรงแรมห้าดาวนะครับ แล้วก็มีข้อมูลว่า เจ เค Rowling เนี่ยก็มาเขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ใน เล่มหลังๆเนี่ยก็ที่โรงแรมนี้นะฮะ ตอนนี้ก็คือปราสาทเอดินบะระเนี่ยได้ถูกเมฆหมอกกินไปหมดแล้วนะครับ มองไม่เห็นเลยนะฮะ จากโรงแรมเดอะบาลมอรัลเนี่ยก็จะเป็น Scott Monument นะฮะ ตรงที่ยอดแหลมๆนะตรงนั้นนะ ถ่ายรูปกับมุมมหาชน Calton Hill เล็กน้อยนะครับ จะบอกว่า วิวบริเวณนี้เนี่ยผมเคยเห็นในหนังสือท่องเที่ยวเนี่ยมาสักพักละแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่เอดินบะระนะฮะแต่รู้สึกว่าสวยงามมากแล้วก็อยากจะมาตรงนี้เนี่ยสักครั้งหนึ่งนะฮะทีนี้เนี่ยตอนที่วางแผนมาเที่ยวประเทศอังกฤษนะก็เลยทราบว่าบริเวณนี้อยู่ที่เมืองเอดินบะระนะก็เลยเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่จะต้องมาเที่ยวเมืองเอดินบะระเมืองนี้ให้ได้นะฮะก็ตอนนี้ก็คือได้มาแล้ว แต่ว่าวิวก็ตามสภาพนะครับฝนตกนะฮะ ก็อาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนในโปสการ์ดเหมือนในรูปถ่ายที่เคยเห็นนะฮะแต่ว่าก็สวยไปอีกแบบนะครับผม เดี๋ยวได้เวลาเดินลงไปข้างล่างละ เดี๋ยวลง ลงไปทางนี้ก่อน สวยงามเหมือนกัน Welcome to Calton Hill นะฮะ มีข้อมูลด้วยนะตรงนี้นะ อ่านได้ อันนี้ก็จะเป็น แผนที่นะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็น National Monument นะฮะ แล้วก็เมื่อกี้ก็เดินผ่าน ที่จริงเดินผ่านโปรตุกีส Cannon มาด้วยนะฮะ แล้วก็ ยู อาร์ here นะแล้วก็เมื่อกี้ที่เป็นจุดถ่ายรูปนะก็จะเป็น Dugald Stewart Monument ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีเสา Nelson Monument ตรงนี้ ได้เวลาเดินลงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะต้องนั่งรถไฟรอบแปดโมงเช้าเพื่อจะไปเมืองถัดไปนะฮะ จะไปเมืองอะไรนั้นต้องรอชม เอาเดินลงมาทางลาบด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำการรัฐบาลสกอตแลนด์นะครับ Scot Government นะฮะ เดี๋ยวจะเดินกลับโรงแรมกันนะ ไม่ได้ไม่ได้พักโรงแรมบาลมอรัลนะฮะ ไม่ไหวนะครับ อาจจะล้มละลายได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์เวลลิงตันนะครับ จะอยู่หน้าโรงแรมเดอะบอลโมรัลนะฮะ บนยอดโรงแรมเดอะบอลโมรัลเนี่ย ก็จะเป็นธง เซนต์แอนดรูนะครับ ซึ่งเป็นธงชาติของสกอตแลนด์ที่มีลักษณะเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็มี ลายกากบาทสีขาวนะครับ นี่นะเป็นธงสกอตแลนด์นะไม่ได้แผ่ออกมานะมองไม่ชัด นาฬิกาสวยงามเลยทีเดียว นี่ก็จะเป็นโรงแรมเดอะบอลโมรัลนะฮะ อ่าตรงนี้ก็เป็นโรงแรมที่ผมพักเมื่อคืนนะครับ Leonardo Royal Edinburgh ฮะ นี่ ก็ เป็นโรงแรมที่ ราคาไม่สูงมากนะครับ ถ้าจองล่วงหน้านะจองล่วงหน้าสักระยะนึงราคาก็จะไม่ได้สูงมาก แล้วก็เป็นโรงแรมที่สบายเลยทีเดียวนะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมแล้วก็ห้องสวยงาม แล้วก็กว้างนะครับ แล้วก็สบายนะ Leonardo Royal Edinburgh Hotel นะฮะ ตรงนี้เลย ซึ่งก็จะหันไปทางนี้เนี่ย ก็จะเป็น Calton Hill นะ แล้วก็จะอยู่ใกล้ๆกับ สถานีรถไฟก็คือตรงนี้เลย Edinburgh Waverley Station นะฮะ ถ่ายดูหน้าโรงแรมนะครับ Leonardo Royal Hotel ตรงนี้ก็บริเวณล็อบบี้โรงแรมนะครับ ก็จะมีบอร์ดของเวลาอยู่ตรงบริเวณชานชาลาตรงนี้นะฮะเมืองต่อไปที่เราจะไปนะก็คือเมืองยอร์กนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะนั่งรถไฟ เป็นปลายทางที่ลอนดอนคิงครอสนะครับ ตอนเวลาแปดโมงนะตรงกลางนี่เองนะ แล้วก็จะถึงเมืองยอร์กเนี่ย ถ้าตามเวลาก็คือประมาณ สิบโมงยี่สิบเก้านาที สิบโมงครึ่งนั่นเองนะ เป็นรถไฟของ แอล เอ็น อี อาร์ นะฮะ
ได้แบบนั้นแบบเลือกว่าจะเอาไก่แล้วก็ space อะไรอย่างเงี้ยได้แต่ว่าอยาก
กินเนื้อไม่ได้แล้วรู้สึกว่าแน่น
เราก็จะเดินไปที่แพลตฟอร์มสองกันนะฮะ เลยรถไฟที่เราจะขึ้น นี่ก็จะเป็นรถไฟที่เราจะขึ้นไปเมืองยอร์กนะครับ อาซูมานะครับ
Chicken bagel นะคะ
อ๋อเบเกิล
ใช่
chicken bagel
จะมีไก่แล้วก็มีชีสนะคะราคาอยู่ที่เจ็ดปอนด์
เจ็ดปอนด์
อ๋อมันเป็นเซต
เจ็ดบาท
เซตกับอันนั้นกับกาแฟ
เป็นเซต เป็นเซตกับกาแฟเขาขายเป็นเซตอ่ะ
ใช่ มีแบบเดี่ยวด้วยมีแบบเซตด้วย
ไหนลองชิมสิฮะ
อร่อยมากผัก
ตอนนี้ก็อยู่บนรถไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่เมืองยอร์กนะครับ จะใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวรถไฟออกประมาณแปดโมงนะจะถึงสิบโมงยี่สิบเก้านาทีตามกำหนดเวลานะ ตอนนี้อยู่บนรถไฟแล้ว เดี๋ยวรถไฟก็จะออกแล้วครับ ผ่านทะเลสวยงามมากครับ มีแกะด้วย
Yeah, I think yeah, yeah, yeah. Just let us know what you fancy it, and then I'll speak to Kat about it and get it give it to you. So, um, what is that all right? Yes, I'm trying. Yeah, that's that's the best for me to get it. I'm not sure. I I
อันนี้ก็เป็นรถไฟที่นั่งมานะครับผมจากเอดินบะระไปเมืองยอร์กนะครับของ แอล เอ็น อี อาร์ นะครับ
Oh my God, I love you, Edinburgh, Edinburgh.